มาตราตัวสะกด เรามาทำความรู้จักกับมาตราตัวสะกดกันเถอะ
คำในแม่กก มาทำความรู้จักกับแม่กกกันดีกว่า แม่กก คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด เช่น กระจก หมวก เมฆ สุนัข ตัวเลข และเน็คไท เป็นต้นค่ะ
คำในแม่กน แล้วคำในแม่กนเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ คำในแม่กนคือคำที่มี ยอหญิง นอเณร นอหนู รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด เช่น ช้อน บันได ผลไม้ แจกัน เหรียญ และโลชั่นเป็นต้นค่ะ คำในแม่กอกา จำกันได้หรือเปล่าคำในแม่กอกาเป็นอย่างไร คำในแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น ตา ดารา เสือ นา ศาลา และปลาเป็นต้นค่ะ แบบฝึกหัด คำชี้แจงให้นักเรียนนำข้อความในช่องสี่เหลี่ยม เติมลงในช่องว่างตามมาตราตัวสะกดให้ถูกต้อง